สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน วันนี้มาพบกันอีกครั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชาภาษาต่างประเทศ หรือวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูกรวิภานะคะ วันนี้เนื้อหาที่คุณครูจะสอน คือหัวข้อ I like แปลว่าฉันชอบ และ I don't like ฉันไม่ชอบ ทั้งสองประโยคเป็นการแสดงถึง ความรู้สึกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เราไปพบกับคำศัพท์ประจำวันนี้กันเลยค่ะคำที่หนึ่ง burger burger นะคะ B U R G E R burger หรือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ คำที่สอง vegetables vegetables V E G E T A B L E S ผักต่างๆค่ะ คำที่สาม sausage sausage S A U S A G E ไส้กรอก คำที่สี่ soup soup S O U P น้ำซุป คำที่ห้า fried chicken fried chicken F R I E D C H I C K E N ไก่ทอด คำที่หก noodle noodle N double O D L E ก๋วยเตี๋ยว ต่อมาจะเป็นโครงสร้างประโยคที่ใช้ในการตอบ I like และ I don't like นะคะ ประโยค W H A T บรรทัดแรก ออกเสียงว่า what what แปลว่าอะไร บรรทัดที่สอง Do you like to eat? Do you like to eat? เธอชอบกินไหม สองบรรทัดรวมกันนะคะ ก็จะได้ What do you like to eat? What do you like to eat? ประโยคนี้จึงแปลได้ว่า เธอชอบกินอะไร คุณครูขอยกตัวอย่างมาหนึ่งภาพนะคะ เป็นภาพขนมเค้ก ด้านซ้าย เขียนประโยคว่า I like cake. I like cake ถ้าประโยคคำถามเมื่อกี้ถามขึ้นมา เราชอบ เราก็จะพูดว่า I like cake แต่ถ้าเราไม่ชอบขนมเค้ก เราก็ให้ตอบประโยคทางด้านขวานะคะ I don't like cake. I don't like cake. ขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ คุณครูเอารูปภาพคำศัพท์ที่สอนน้องไป มาออกเสียงนะคะ และพูด เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องได้ทำให้คุณครูนะคะ เป็นงานที่มอบหมายอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ในกรณีเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือเบอร์เกอร์ คุณครูก็จะใช้คำถามว่า What do you like to eat? What do you like to eat? เราชอบเบอร์เกอร์ เราก็จะตอบว่า I like burger. I like burger.
ต่อมาภาพที่สองเป็นภาพผักต่างๆ กรณีที่เราไม่ชอบผักนะคะ เราจะใช้คำถามเดิม What do you like to eat? What do you like to eat? เวลาตอบ I don't like vegetables. I don't like vegetables. งานที่มอบหมายวันนี้นะคะ คุณครูขอให้น้องนะคะทำงานดังต่อไปนี้ Look and answer the question. Look and answer the question. น้องจะเห็นตัวอย่างนะคะ ภาพที่คุณครูนำขึ้นมาคือภาพผลไม้ชนิดหนึ่ง คือกล้วย คุณครูใช้คำถามเหมือนเดิม What do you like to eat? What do you like to eat? น้องชอบ น้องก็จะตอบว่า I like to eat banana. I like to eat banana หรือ I like banana ก็ได้เช่นกันค่ะ คุณครูมีภาพให้น้องทั้งหมดนะคะ เป็นคำศัพท์ที่คุณครูได้นำเสนอให้น้องไป มีทั้งหมดอยู่หกภาพหกคำนะคะ ขอให้น้องนำภาพหกภาพ และคำศัพท์หกคำ เลือกไปทำงานให้คุณครูตามใบงานที่คุณครูจะให้ไปในเฟรมต่อไปนะคะด้วยคุณครูขอทบทวน คำแรก burger คำที่สอง vegetables คำที่สาม sausage คำที่สี่ soup คำที่ห้า fried chicken และคำที่หก noodles งานที่มอบหมายนะคะ ให้น้องตีกรอบมาสองกรอบ กรอบแรกนะคะ และกรอบที่สองให้น้องวาดรูปอาหารที่คุณครูกำหนดรูปภาพมาให้ หกรูปนะคะ หกคำศัพท์ ให้น้องเลือกภาพที่น้องชอบมาหนึ่งภาพ และภาพที่ไม่ชอบมาหนึ่งภาพ วาดลงไปในกรอบ และใช้ประโยคคำถามเหมือนกันคือ What do you like to eat? What do you like to eat? นำมาเขียนและตอบประโยคคำตอบให้คุณครู โดยภาพแรกคือภาพที่น้องวาดต้องเป็นอาหารที่ตัวเองชอบ น้องก็จะใช้ประโยคคำตอบ I like แล้วตามด้วยคำศัพท์ที่ตรงกับภาพที่ตัวเองวาด ส่วนกรอบที่สองให้น้องวาดภาพที่ตัวเองไม่ชอบนะคะ ใช้คำถามเหมือนเดิม What do you like to eat? แต่คำตอบเราจะเป็นคำตอบฉันไม่ชอบคือ I don't like แล้วตามด้วยคำศัพท์จากภาพที่ตัวเองวาด งานมีเพียงสองข้อนะคะ ขอให้น้องตั้งใจทำและพบกันอีกครั้งหนึ่งในคาบต่อไป วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน Goodbye, see you again on Friday.